หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หลังนี้มีแต้มหนึ่ง สองครับพี่น้อง บ่เข้าไปอุ้ยมีอยู่เด้พี่น้องนั่นเด้ ตัวหนึงอยู่ตัวหนึงอยู่ นี่พี่น้องผม เจ๋งครับ มาสวัสดี ยามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ มื้อนี้ผมพามา เลาะยามตุ่มครับพี่น้อง มายามตุ้มกบเนาะ ใส่ตุ้มกบไว้ตะว่านครับพี่น้อง หาหลัง ชนิดเหยื่อก็สิเป็นพวก ขี้ปลาเนาะปลา ผสมหัวหอยน้ำแหน่ ปลา สองหัวเนาะ <laughs> แต่ว่ากินจากเหม็นครับพี่น้องผมว่านเนาะ กินเหยื่อจากเหม็นเกินไปแต่ว่าบ่รู้ว่า กินแบบนี้กบจะมักบ่เนาะ เอามาเบิ่งเป้าหมายหลังแรกครับพี่น้อง ใส่ไปขอบสานี่เนาะ เพราะเห็นกบโดดลงอยู่ครับ ตามมาเนาะ น้ำจากบกอีกแล้ว สังเกตเบื้องหน้านี่ครับหน้าตุ่มนี่ บ่เปลี่ยนแสดงว่า อาจจะบ่มีครับพี่น้องเอามาลุ้นเบิ่งครับผม บางเทื่อมันบ่ทันกินเข้าไปก่อนก็ได้เนาะ นะ บ่มีอีหลีพี่น้อง นี่ว่างเปล่านี่ครับ ถ้าหน้าตุ่มบ่เปลี่ยนนี่ถือว่า บ่มีแนวมาใกล้เลย พลาดพลาดพลาด ปกติสา นี่ทุกปีผมมาใส่ก็ได้พอได้กินอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าใส่เบ็ดกบนี่โอ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ ใส่หม่องกบมาเล่นนี่ ใต้ห่มใหม่เนาะ บ่มีพี่น้องผมพลาดหลังแรกครับเอารุ่นหลังสองครับผมหลังสองเป้าหมายน้ำไหลพี่น้อง ถ้าเก้าหม่องน้ำไหลกบจะมาหากินเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นน้ำทางบ่มีแนววนได้เด้พี่น้องนะ เอารุ่นเบิ่งครับผม น้ำไหลแต่เก่าก็มี หึ นั่นเด้ มีเสียงอยู่ หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หลังนี้มีแต้มหนึ่ง โอ้บักเอฟใหญ่เลย สองครับพี่น้อง มาลุ้นหลังซีครับผมบัดนี้ ผ่านไปสามเนาะ หลังสองเห็นตัวหนึ่งครับ หลังสามเห็นสองตัวอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะ บักเอฟใหญ่เลยครับ เอามาเบิ่งหลังซีครับพี่น้อง หลังซีเป็นแนวไหนเนาะ เป้าหมายพี่น้องผม หมองใส่ก็สิหาใส่หมองน้ำขอนเนาะ น้ำขอนน้ำไหลครับ โอ้เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเป้าหมายหลังที่สี่บ่เป็นตาคือแท้พี่น้อง นี่ครับ เหยื่ออยู่ปากมันยังอยู่ บ่แน่ เป็นจั่งใด ผมว่าแล้วเป็นเหยื่อเนาะ บ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ หลังสี่บ่เป็นครับ หลังสี่ว่างเปล่า เดี๋ยวเฮ็ดหญ้าใหม่บ่ครับพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังหาครับผม หลังหาโอ้น้ำบกนี่ปลาเบิดพี่น้องจะห้อยปู โอ้ น้ำบกบ่เป็นเด้พี่น้องผม คันบ่เข้าเป็นอุ้ยมีอยู่เด้พี่น้องนั่นเด้ ตัวนึงอยู่ตัวนึงอยู่ พุ่นน่ะเอียบน้อยตัวนึงอยู่ ได้การได้การ โอ้ใหญ่เลยพี่น้องผม หนึ่งเอฟครับ หนึ่งเอฟครับพี่น้อง เจ๋งครับ เอาครับพี่น้อง มาสรุปผล ยามตุ่มมาเนาะตุ่มกบครับ ใส่บางคืนนี่ก็บ่ได้ ทาย ให้พี่น้องส้มเนาะเพราะว่ามันใส่คำครับพี่น้องว่าน การใส่ก็สิแบบเดิมๆเลยพี่น้องผมถ้าผู้ใดสนใจก็จังเม่นมาเล่นน้ำกันเนาะครับเนาะ ว่าหลังนี่บ่มีพี่น้องพลาดหลังนี่พลาด นี่ครับพี่น้องผม กบเอียบใหญ่เลยได้ปูตัวนึงพร้อม <laughs> ปูไข่แน่อยู่พี่น้องผมตัวงามอยู่ เป็นเสือนอนกินครับพี่น้อง <laughs> ไม่ต้อง เงาะยางเมื่อยเนาะเมื่อยแต่ตอนแรงๆแล้วก็ แล้วเลยครับ ประเภทเหยื่อก็จะเป็น พวกปลานะพี่น้องปลาซิ่วปลาขาว บดนะครับฟัก สมหอยซีดีเนี่ย อ๋อหนึ่งแต้ม อันนี้แห้งคักพี่น้องผมสองตัวเลยตัวนี้เนาะกับบีปูอีกตัวนึงครับ หลังนี้ก็คักคือกัน หยุดหยุดหยุด อย่าดิ้นอย่าดิ้นหยุด <coughs> ตัวนี้หลายออกบ่ได้พี่น้องปากมันน้อยโพดบ่ โอ้ เหยียบในเลย กบเผา เอา ออกบ่ได้อีหลี <laughs> เอา โอ้ย ตั้งเปลี่ยนแท้บัด ตั้งเปลี่ยนแท้ เขาได้ออกบ่ได้แท้ โอ้ ตัวนี้ครับพี่น้องพุ่มออกเลย ปากมันน้อยพร้อมตัวนี้เนาะ พี่น้องผมเหยียบไงครับ หลังนี้ก็บ่มีพี่น้องว่างเปล่าหลังแรกนี่ หลังนี้มีตัวหนึ่งกับปูอีกตัวหนึ่งเนาะ โอ้ย โดดออก ใครอยู่ผูกพัน เอาพี่น้องผม ใส่ตุ้มกบมื้อนี้เนาะ ก็ได้สี่โตครับพี่น้อง สี่แต้ม ตุ้มห้าหลัง เอา ก็ขอฝากคือเก่าครับพี่น้องผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากท่านผู้ชมที่มารับชมนะครับ กดติดตาม ที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับ อิสานเลาะท่ง อ้ายเชียงทิศนะครับ ใส่ตุ้มกบ เลาะทุ่งเลาะท่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง นี่ครับ ออกสีแดงๆ บ่เห็นเนาะ กูนะ